ก็สวัสดีแอลวานโนติงทุกคนนะครับ เดี๋ยวในวันนี้นะครับจะมาบอกวิธีการรับตัวรวมร่างมาใหม่นะครับแบบโครงกระดูกนะครับ ซึ่งจากเดิมที่มันจะเป็นแบบห่วงยางตรงนี้นะตรงกลาง ตัวที่จะมาใหม่ใน update นี้นะจะเป็นแบบโครงกระดูกเนาะนี่แบบนี้ ซึ่งเราจะมาบอกตัวที่เราต้องเตรียมก่อนนั่นเองนะและเจ้าตัวนี้นะเป็นตัวแบบ limited ด้วยนะครับก็คือมีจำนวนจำกัดนะครับซึ่งน่าจะมาในแค่ update นี้เท่านั้นนะเดี๋ยวจะมาบอกตัวที่เราต้องเตรียมกันเลยนะครับโอเคตัวที่ 1 ที่เราต้องเตรียมนะครับก็จะเป็นตัว S S Mateo นะครับจะเป็นตัวในโปรไฟล์แบบนี้เลยนะเนี่ย ซึ่งมันจะไม่ใช่ Mateo แบบนี้นะอันนี้มันจะเป็น Mateo ร่างธรรมดานะใน update นี้ต้องเป็นร่างของ Estate เท่านั้นนะครับก็คือร่างกระดูกที่มันจะสูญพันธุ์นะตัวที่ 2 ก็จะเป็นตาเลโลนะตัวนี้นะแต่จะเป็นแบบโครงกระดูกนะครับ ส่วนตัวที่ 3 ก็จะเป็นเจ้าตัวอันนี้น่าจะเป็นตัวมาใหม่นะบารีน่าอะไรนี่แหละน่าจะมาใหม่นะในระดับ Brainrot God นะครับซึ่งก็ใน update นี้ก็มี Brainrot God มาใหม่ 5 ตัวนะก็น่าจะเป็นหนึ่งในนี้แหละมาจาก1ใน 5 ตัวนี่แหละ ซึ่งวิธีการที่เราจะได้รับตัวกระดูก 3 ตัวนี้นะครับมันจะเกิดในเซิร์ฟทุกๆ 2 ชั่วโมงนะครับ ซึ่งเราก็จะได้ทีละ1ใน 3 เก็บให้ครบ3/3นะก็คือเก็บไปเรื่อยให้มันครบ 3 ตัวโดยที่มันไม่ซ้ำกันนะแล้วเราก็จะสามารถเอาไปแลกเจ้าตัวรวมร่างแบบ 3 ตัวอย่างนี้ได้นะครับประมาณนี้นะ ซึ่งผมว่ามันก็น่าจะเป็นตัวที่สามารถทำเงินได้ดีเลยนะทั้งในเกมแล้วก็ในตลาดของ Steal a Brainrot นะครับน่าจะเป็นตัวที่ขายได้ดีเลยแหละเพราะว่ามันเป็นตัว limited จำนวนจำกัดนะก็ว่าประมาณนี้นะรอเก็บตัวที่มันจะมาเลยก็1มาติโอ2ตาเลโลตาลาล่านะแล้วก็ 3 ตัวใหม่นะครับบาเลโลน่านะแบบกระดูกเท่านั้นนะครับย้ำนะต้องเป็นแบบกระดูกเท่านั้นก็รอในเซิร์ฟเลยนะครับเก็บไปครบ 3 ตัวนะแล้วก็แถมเล็กๆนะครับอันนี้ไม่ได้อยู่ในหัวข้อคลิปนะแต่ว่าก็จะเป็นตัวนี้ เจ้าตัวจักรยานนะครับเราจะต้องใช้เจ้าตัวจักรยาน 2 ตัวนะเพื่อที่จะทำเป็นร่างจิ๋วแบบนี้ 3 ตัวนะอันนี้ก็อ้างอิงมาจาก description ของเกมเลยนะครับ นี่นะใช้เจ้าตัวจักรยาน 2 ตัวนะเพื่อทำรถจักรยานประมาณนี้ก่อนจะจบวิดีโอนะครับก็ใครที่มีตัวนะครับมาขายนะตอนนี้ผมกำลังรับอยู่นะไม่ว่าจะเป็นตัวไดโนเครื่องบินนะครับตัวจักรยานหรือว่าตัวผสมอะไรก็ได้นะใครมีมาขายก็มาเมนไว้หรือว่าทักเพจมาได้เลยนะผมก็รอรับซื้ออยู่นะตอนนี้เป็นเพจผมเองนะครับเพจ NARUN SHOP นะ นี่นะโคตรเฟี้ยวเลยนะครับ ใครที่มีตัวก็ทักมาได้เลยเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เพจผมไว้ตรง description นะแล้วก็ทิ้งไว้ตรงคอมเมนต์นะครับใครมีตัวมาขายก็ทักมาได้นะตอนนี้รับมากๆนะโอเคก็ประมาณนี้นะครับถ้าผมได้ตัวมาแล้วเดี๋ยวจะมาทำให้ดูนะว่ามันผสมยังไงนะแต่ก็บอกถึงตัวที่เราต้องเตรียมไว้ก่อน 3 ตัวนะประมาณนี้หลักๆแล้วก็ต้องหาตัวให้ครบก่อน 3 ตัวนะรอ update เลยเจอกันในคลิปวิดีโอหน้านะอีกไม่กี่ชั่วโมงถ้าได้ตัวครบก็จะเอามาผสมให้ดูนะโอเคสำหรับวันนี้ก็แอลไว้ในวันนี้ครับบ๊ายบาย